ดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 19 นะครับกันยายน 2567 นะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะออกตี 3นะครับตี 3 5 นาทีนะครับของทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกๆวันทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ออก618นะ กับ90นะครับช่อง VIP ให้789มาหมดเลยนะเด่นนะมาหมดเลยนะแต่คู่เจาะหายนะคิดว่า นอกจาก90มาเปล่า3 4 5คู่เจาะหายนะครับมาแต่เด่นนะมาหมดเลยเด่นนะ789มา8กับ9นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสายลูดสายวิ่งนะส่วนสายเจาะอดเลยอดเลยนะครับสู้ๆกันใหม่นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเราก็มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะเตรียมกระดาษปากกาดินสอนะครับใครจะจดนะ3 4 5นะครับเน้นที่3กับ4นะ3กับ4 38 39 30 31 32นะครับ38 39 30 31 32นะครับ 84 84 94 04 14 24นะครับตามนี้นะครับ ขอเน้นที่3นะเน้นที่3เลขคี่นะครับประมาณนี้890อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับเด่นนะ890นะครับตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปเราเน้นที่3แล้วก็ดู38 83 39 93 30 03 31 13 32 23นะครับ890อยู่ตรงนี้นะอันนี้ก็เด่นเหมือนกันว่างั้นเถอะนะมันมาจากตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับส่วนชุดวินก็ตรงนี้นะใครชอบตัวไหนจะเอาตัวไหนออกก็ตัดสินใจเอานะครับเน้นที่3นะครับ ลูดวิ่งก็ขอเป็นหลักที่3นะครับ3นะครับตามนี้นะครับ ตามนี้เลยเรียบร้อยแล้ว38 83 39 93 30 03 31 13จะเบิ้ลไหมวันนี้ ถ้าเบิ้ลมาก็3344นะครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านเฮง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 นะดวงดีดวงดีนะเที่ยงคือ ตี 3:30ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับก็คือเงินเงินเงินนั่นแหละนะตามนี้นะครับสวัสดีครับครับ